ขอให้คลิปครับกับผู้จัดการของพวกเราครับผมผู้จัดการก็เครียดครับวันนี้ดู
ตลาดอันมีคันตะบอยกลุ่มนี้เรียกเจ้านี้แต่นี้เรียกเจ้านี้ ต้องกูเบียร์คันนะ
มันต้องดึงตรงนี้ก่อนดึงให้ต่ำก่อน
เพราะ ว่ากูมีคันนอนตองเลยไหม
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ก่อนโยนไปนี่ก่อนให้ไกลสุดก่อน
ก็อันนี้โยนมานี่ก่อนเลยให้มันสูงเลย เลี้ยปุ๊บตอนนี้ก็เกลี่ยนี้แล้วโต้เลยเลยเลยไหมปุ๊บปุ๊บคลมเนี่ยละ
อันนี้เป็นภาษาสวยครับผู้จัดการพวกเราก็คุยภาษาสวย ก็เขาเรียกว่าสอนจระเข้ว่ายน้ำครับเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือให้เขาทำไปครับให้เขาพูดไป เนี่ยบรรยากาศพวกเราครับวันนี้ ก็ได้เห็น ทีมงานกันทุกคนครับคนขับคนแคทชื่ออะไร ยังไม่รู้จักชื่อครับ เรายังไม่ได้คุยกันครับผมเนาะ ทำงานก็ถือว่าโอเค ไกลแล้วครับไกลแล้วครับ ไกลแล้วครับ ถ้าตรงนั้นดินไม่ถึงเอาจอบเข้าไปขุดนะ เอาจอบลงไปเกียร์นะ
รับนะ รับนี่กูเนี่ยรับ
ได้มาแล้วนะ
เนี่ยรับมันได้แล้วคือถึงอยู่นะ ถึงอยู่มือถึงอยู่ ถึงนะคือแค่จบแล้ว
นี่
ได้ระดับนะ
ไม่รู้พูดอะไรกันมาแล้วครับ
เนี่ยระดับได้แล้ว
นี่ฮะ
บอกว่าจอบเนี่ยจอบเนี่ย
แล้วก็เอาฟันครับเอาฟันเจาะครับ ให้ดูหลายๆคลิปครับลงหลายๆคลิปตรงนี้ขั้นตอนการทำงานครับ
มันต้องขุดหนูขุดลึกไปเลย
เนาะ
รีบหายเลย
เจาะ
สองจมพูเพี้ยเจ้าสนใจหนอไหม พี่จะยืนเสมอไปเตะหนอ
มันเสมอนะถ้าไม่ถึงอาจจะยากเอา
เฮ้ยเสมอ เลย อันนี้เราให้มือจอไหม
ใช่ถ้าเรา
นี่เรา วนมันไว้ตรงไหนก็ได้มันนี่เราขุดมาแค่ตักเดียวมันจะไป
ก็ ไปบอกไปเดี๋ยวมันจะไม่มาเนาะ จะบอกไอ้ลงให้ลึกๆนะเพราะเดี๋ยวมันไม่ถึงไงแล้วมันจะเวลามันขยับมามันจะคุณไม่ถึงไงใช่ไหม
เนี่ยโทรศัพท์อยู่
ไม่มึงไปบอกเลย
เลย
ถ้าทำไม่ถึงจะลำบากครับต้องเอาให้ถึงเนาะ บางทีคนเราขั้นตอนการทำงานก็ต้องบอกกล่าวกันครับเราอยู่ข้างบนเหมือนนักมวยครับเนาะ นักมวยต้องมีพี่เลี้ยงครับเตะบอลก็ต้องมีโค้ชครับโค้ชเก่งกว่านักบอลอยู่แล้วครับถ้างั้นเราเขาก็คุมทีมไม่ได้เนาะเหมือนผู้จัดการเปิ้ลครับคุมได้ทุกอย่างครับ เนาะ
ผมไม่ได้ชีวิตตัวเองนะ
คุมแต่ไม่ได้ชีวิตตัวเองอนาคตตัวเองครับไม่มีสิทธิ์จะคุมครับ
อนาคต
นะฮะ นี่เขาเรียกว่าขั้นตอนการทำงานเนาะต้องมีการซึ่ง ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันคุยกันครับแต่งานไม่จบครับ งานแบบนี้ถ้าเราไม่คุยกันไม่เคลียร์กัน งานไม่จบแน่นอนเนาะ ดึงลึกๆไปเลยฮะดึงลึกๆไปเลยไม่ต้องกลัวครับ นี่แหละฮะ
งั้น
คืออย่างนี้ฮะให้ปล่อยให้น้ำไหลมาครับนี่ฮะทักษะคนขับก็ต้องมีครับ ต้องมีทักษะครับไม่มีใครเก่งเกินใครครับคุยกันเอาครับเนาะ ต้องเรียนรู้ร่วมกัน ดึงให้อย่าให้มันมี
ว่า
โผล่กันดึงได้เลยฮะดึงได้เลยเราดึงได้ดึงเลยฮะเป็นหลุมยิ่งดีฮะ ถ้าเป็นหลุมยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้เอากวาดดินลงได้ฮะ
ว่าตรงนี้มัน มีระดับมันเกินอยู่ ไม่เยอะ
เราดึงดินได้เลยตรงนี้มีปัญหากลัวมีปัญหาเรื่องของระดับ
คือต้องการระดับเกินอย่างเดียว
เพราะ ว่าทางขึ้นของเราครับต้องมีเนาะมันเป็นทางขึ้นถ้าไม่ได้ก็คือจบครับต้องใช้จอบครับทีนี้เนาะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำงานร่วมกันก็ต้องคุยกันให้เข้าใจเนาะคุยกันเอา เรื่องแบบนี้ครับ ดินพอไหมดินเยอะนะนี่เนาะ ว่าตรงนี้ไม่มีดินนี่อยู่ไหนนี่
ก็คือดึงมานี่ผมกะว่าตรงนู้นพอดีกะว่าได้เนี่ยระดับ
ไม่ถึงเหลือ
ตรงนี้พอดีเนี่ย ได้เลย ได้ไม่ได้เราเกลี่ยปลายนี่ไหม
งั้นก็ให้เขาเกียร์ไปดึงไปพรุ่งนี้เช้าช่วงเช้าเกียร์ช่วยกันดึงเลยเอาเต็นท์ออกแต่เช้าเลย6 โมงเช้าออกเลยก่อนนี้ให้นอนก่อนคืนนี้ให้นอนก่อน
ใช่คื อนี้นอนคืนนึงคืนนี้เราเอาออก
เราแต่เช้าออกเลย6 โมงเช้าปลุกเลย
ใช่
ปลุกแล้วขยับออกไปคือยก ถอดไปวางนู่นเลยถอดออกเลย ไม่ต้องใช้แล้วพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วคือย้ายออกเลยก็สบายให้คนมาให้หาคนมาก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย้ายทำการย้ายครับเครื่องครัวแล้วก็อุปกรณ์ ทำอาหารอุปกรณ์เลี้ยง อุปกรณ์เลี้ยงปากเลี้ยงท้องครับต้องย้ายออกพรุ่งนี้ครับผมเนาะ จะได้จบครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะวันนี้ก็ได้คลิปที่3ครับคลิป5 นาทีครับผมเนาะ สวัสดีครับ